สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับทีมงาน วชิราวุธภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นจอสามเมตรห้าสิบนะครับ วันนี้ทดสอบทดสอบ วางโครงจอแล้วก็จอนะครับ ใช้โครงทัดนะฮะสี่เมตร โรงงานนะครับก็จะเป็นเบส เบสข้างละสี่ใบ นะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดแขวน นะครับ ฮอนโหลดสิบห้านิ้วนะฮะคูณหนึ่ง แหลมหัวจรวดนะครับข้างละสองใบ แล้วก็ ชุดปากฮอนสิบสองนิ้วของ เอส เอ หลังเป็นสองยูนิตนะครับของ เอส เอ สิบแปด เอฟ นะครับเป็นสองยูนิตนะฮะปากฮอนสิบสองนิ้ว คอ เอส เอ แหลม ข้างละกล่องนะครับกล่องละ สี่หัวนะครับเป็นจรวดนะครับ นี้ก็ เป็นโครง นะครับสำหรับ หน่วยหนังชุดนี้นะครับ แจ้งงานแรกนะครับที่จะไปลงนะครับเป็นงานฉลองกฐินนะครับ สามัคคีนะครับที่ วัด หนองเป็ดนะฮะตำบลนาคายอำเภอตาลสมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเป็นงานฉลองกฐิน สามัคคีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมนะครับทดสอบระบบเสียง แล้วก็ภาพวันไหนเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม